ตอบดราม่าชาวเน็ตด่าแรง ก้อย อรัชพรตอบดราม่าชาวเน็ตด่าแรงใช้น้องหมาไนล่ากักความสัมพันธ์นิกกี้ณฉัตรลามคอมเมนต์ ถึงไอจีน้องหมาปรี๊ดโดนเส้นจนต้องออกมาพูด ก่อนหน้านี้นักแสดงและพิธีกรสาวก้อย อรัชพรเจอประเด็นสุดเดือดเมื่อมีชาวเน็ตบางรายคอมเมนต์แซะแรงว่าทำไมยังเลี้ยงไนล่าน้องหมาอยู่ทำไมไม่คืนให้นิกกี้ณฉัตรเหมือนเป็นการตั้งใจกักฝ่ายชายไว้ทั้งที่เลิกรากันแล้วบ้างก็บอกเห็นแก่ตัวมากหน้าด้านมากคืนมาเขาไปสิ จนก้อยต้องออกมาอัพคลิประบายความในใจโดยส่วนตัวก้อยไม่ได้มองว่าไนล่าเป็นแค่หมาตัวหนึ่งก้อยรักไนล่าเหมือนลูกก้อยเลี้ยงเหมือนคนคนหนึ่งการที่ก้อยเลี้ยงไนล่ามาก้อยก็มีสิทธิ์เหมือนกันและเชื่อว่าไนล่าก็มีความสุขกับการอยู่กับก้อยและนิกกี้ ล่าสุด ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเอนเตอร์เทิร์นเผยบทสัมภาษณ์ของก้อย อรัชพรเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ก้อยคุยกับพี่นิกกี้ชัดเจนมากตั้งแต่วันที่ตัดสินใจว่าจะแยกกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง คิดว่ามันไม่ได้ดราม่าอะไรบางคนอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ดูยื้อแต่ก้อยกับพี่นิกกี้ได้คุยกันแบบชัดเจนแล้วว่านี่คือการตัดสินใจร่วมกัน อย่างที่บอกว่าก้อยเลี้ยงน้องหมาแบบลูกและเราทั้งคู่ต่างมีความสุขที่จะให้เขาได้อยู่กับเราทั้งคู่แม้กระทั่งวันที่ผ่านดราม่ามาก็ยังได้คุยกันว่า เราก็ไปทางนี้แหละเพราะนี่คือทางที่เราทั้งคู่ตัดสินใจแล้วแต่อาจจะมีคนไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ของเราซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไรพอมันเกิดดราม่าขึ้นแล้วกลับมาคุยกันทุกอย่างมันก็ยังเป็นรูปแบบเดิมไม่มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงเข้าใจว่าทุกคนอาจจะไม่เข้าใจในความสัมพันธ์แบบนี้ ตอนนั้นที่ก้อยตัดสินใจจะพูดออกไปเพราะน้องไนล่ามีไอจีส่วนตัวแต่ก็จะมีคอมเมนต์ลบๆมาลงกับไนล่าซึ่งจริงๆก็ด่าก้อยทำให้รู้สึกว่านี่มันเป็นพื้นที่ที่เป็นพลังงานบวกของก้อยมันก็เลยเหมือนไปโดนเส้นจึงออกมาพูด